สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ คาถาคงกระพัน อิติปิโสภควา ณเพชรคงข้างซ้าย โมเพชรคงข้างขวา ถาเพชรคงข้างหลัง เพชรหุ่นเพชรหันเพชรฝันเพชรสู้ เพชรอยู่อย่าไปไหน พุทธังหินทั้งสามพันก้อนตะบอง ทั้งสามพันท่อนฟันกูบ่มิเข้า ปืนนั้นเล่ายิงกูบ่มิออก ปราบหมู่มนุษย์ทั้งสี่ทวีป ลึกลือลึกลืออนิอนิมะ หิละตังสนะพุทธัง อสุนอนิพุทธัง คงเนื้อธรรมัง คงหนังสังขัง คงกระดูกสังขะ นุลิมะธนาอทนอทน มะทานมะทาน อะอึอะอึ คาถานี้ เมื่อใช้อยู่ จะอยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง คาถาคงกระพัน ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ